อันนี้เพื่อนที่พี่คบนะ
แล้วก็สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา
อันนี้เพื่อนที่พี่รักมากเลยแต่นี่
พี่ก็พี่ก็จะมาบอกว่าพี่
ขอเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูป ให้พวกน้องดูนะ
เพื่อนเพื่อนพี่รัก
ดูกันเลย
รักมากที่โสดอยู่
เดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้หน้าปก
ตอนนี้มันก็มีความร้ายด้วย
แล้วพี่น้องก็ดูกัน
แล้วก็อกหัก
คบมาได้สี่ห้าเดือนแล้วนะ
แล้วก็ตรงมาได้คลิป
ไปเลย
มา มันขอพี่ไว้ เพื่อนคนนี้พี่รักมาก ไปแล้ว แล้วก็อันนี้พี่ก็คนมาได้พี่
อันนี้พี่ก็จะเอารูปหน้าเฟซขึ้นให้คนดูก่อน
มันก็หลาย
ไป
มันก็มันหลายเดือนแล้วแต่นะขอผมได้ก็
พอที่พี่เอารูปหน้าเฟซให้ดู แล้วน้องก็จะรู้ว่าเพื่อนพี่คนรักมาก
สี่ห้าเดือนแล้ว
และต่อจากรูปหน้าเฟซพี่ก็จะต่อด้วยรูปมันต่อ
ส่วนคนนี้พี่รักมากนะ ก็จะเอารูปมันขึ้นให้ดูนะ ก็พี่จะเอารูปหน้าเฟซขึ้นให้ดูก่อนไป แล้วก็จะตามต่อด้วย ด้วยรูปมันนะ
อันนี้เพื่อนพี่มันก็โสดนะ ใครจะเข้าดูก็ดูไปเลยครับ
ไปเลย แล้วก็
เพื่อนพี่มันโสดนะ
วันนี้วันนี้มันว่ามันจะมาหาพี่
เพื่อนพี่มันโสด
กำลังมาหาพี่
ช่วงนี้มันโสดอยู่นะ
พี่จะถ่ายให้พวกน้องดูนะ
ก็เข้าไปคอมเมนต์มาด้วยมันโสด
ไปเลยไปแล้ว